สวัสดีครับ คลิปนี้หมอพิเชฐจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกัญชาพืชที่มีความหลากหลายในด้านสายพันธุ์ ซึ่งก็พบว่าทั่วโลกเนี่ยมีสายพันธุ์ประมาณสัก 15,000 สายพันธุ์ย่อย กัญชาจะมีคุณสมบัติพิเศษในการที่จะผสมข้ามพันธุ์ หรือที่เรียกไฮบริดได้มาก ในต่างประเทศเองมีการที่จะพยายามผสมให้เกิดสายพันธุ์กัญชาที่มีสารสำคัญสำคัญตรงกับความต้องการที่จะเอาไปใช้ ไม่ว่าจะเรื่องของการเอาไปเป็นยารักษาโรคต่างๆ หรือเอาไปเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เป็นอาหาร หรือเอาไปเป็น เครื่องสำอาง เรื่องของกัญชารวมกัญชงเข้าไปด้วยนะฮะ เพราะว่า กัญชากับกัญชงก็คือสายพันธุ์เดียวกัน ในต่างประเทศก็อาจจะเรียกเป็น hemp บ้าง เป็นมาริฮวาน่าบ้าง ในเมืองไทยก็แยกเป็นกัญชง กัญชา ในความหมายของกัญชงก็คือ hemp กัญชาก็คือมาริฮวาน่า แต่ปัจจุบันนี้เขาก็จะเรียก รวมๆกัน ในกลุ่มของกัญชง หรือ hemp กัญชาหรือมาริฮวาน่าเนี่ยก็จะเรียกรวมๆกันเป็น cannabis ก็คือรวมทั้ง hemp หรือมาริฮวาน่าหรือทั้งกัญชากัญชงเข้าด้วยกัน โดยใช้ชื่อวิทยาศาสตร์ว่า แคนนาบิส ซาติวาลิน ในประเทศไทยเนี่ยแยกง่ายๆ โดยไม่ได้ดูที่สายพันธุ์ แต่จะดูที่สารสำคัญตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นสารที่ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ก็คือ THC หรือ Tetrahydrocannabinol THC เนี่ยในกัญชงจะต้องมี THC ไม่เกิน 1% ส่วนในกัญชาก็จะมี THC เกิน 1% กฎหมายของประเทศไทยก็จะกำหนดไว้อย่างนี้ โดยที่จะไม่ได้พิจารณาว่าสายพันธุ์ย่อยๆๆเป็นอย่างไร การแบ่งกลุ่ม กัญชงกัญชาทั่วๆไปที่เขาแบ่งกันอาจจะแบ่งได้ 3 วิธีใหญ่ๆ วิธีที่ 1 เขาบอกว่าแบ่งตาม การใช้ประโยชน์ แบ่งกลุ่มตามการใช้ประโยชน์นี่แหละ ว่ากลุ่มที่1นะเป็นการ กลุ่มที่ใช้ประโยชน์จากดอกหรือเชื่อดอก ซึ่งอันนี้ก็จะเอามาพัฒนาเป็นพวกยาหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือเครื่องสำอางจากการใช้สารสำคัญในกัญชา ที่ชื่อว่าแคนนาบินอยด์จะมีอยู่มากในดอกและช่อดอกของ กัญชาหรือกัญชง กลุ่มที่2เขาเรียกว่ากลุ่มที่สร้างเส้นใยกลุ่มที่สร้างเส้นใยเนี่ยชัดเจนครับว่าก็จะเป็นพวกกัญชง พวกเส้นใยพวกนี้เอามาทำพวกไฟเบอร์ พวกสิ่งทอ เครื่องนุ่งห่ม หรือเอามาทำเสื้อเกราะ เพราะเส้นใยของกัญชงเนี่ยจะมีความเหนียว มีความทนทาน มีความคงทน มากๆ ในประเทศเราที่เห็นได้ เยอะก็จะเป็นการใช้ในเชิงประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยพื้นที่สูงในกลุ่มของชนเผ่าม้งนะก็จะมีการเอามาสานทอของใช้ที่จำเป็นในเชิงของวัฒนธรรม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเขา กลุ่มที่3เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ ใช้เมล็ด กลุ่มนี้ก็จะเป็นกัญชงหรือกัญชาที่ให้เมล็ดที่มี สารสำคัญสำคัญเรามักจะเรียกว่า เมล็ดน้ำมัน ก็คือให้น้ำมัน หรือไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น โอเมก้า 3 โอเมก้า 6 แล้วพวกนี้ก็จะเอาไปทำเป็นอาหาร ไปทำเป็นเครื่องสำอาง โดยเฉพาะเมล็ดกัญชง สายพันธุ์ที่ได้ถูกคัดเลือกพันธุ์แล้วจริงๆเนี่ย ก็จะมี เมล็ด ที่ให้น้ำมันแล้วก็ให้โปรตีนที่สูง มีการศึกษาเบื้องต้นพบว่าการให้โปรตีนของ เมล็ดกัญชงต่อน้ำหนักเท่ากันเนี่ยเมื่อเทียบกับไข่ไก่แล้วเนี่ย ให้โปรตีนสูงกว่า เมื่อเทียบน้ำหนักเท่ากันอันนี้ก็เป็นการแบ่งกลุ่มตามการใช้ประโยชน์ก็คือกลุ่มสร้างดอกหรือกลุ่มให้ดอก 2 กลุ่มที่สร้างเส้นใยและกลุ่มที่สร้างเมล็ดที่มีคุณค่าทางสารอาหาร ขณะเดียวกันก็มีการแบ่งกลุ่มง่ายๆออกเป็นสารสำคัญที่มีเฉพาะในพืชกัญชงกัญชาเท่านั้น และเป็นที่มาของชื่อภาษาอังกฤษของกัญชงกัญชาที่ชื่อว่า cannabis นั่นคือ การใช้ สารแคนนาบินอยด์ซึ่งเป็นสารสำคัญที่มีความจำเพาะอยู่ในพืชกัญชาแบ่งแคนนาบินอยด์เองก็มีอยู่เป็นร้อยชนิด แต่ตัวหลักๆที่ใช้จำแนกกลุ่มของสายพันธุ์กัญชาก็จะมีอยู่ 2 ตัว ที่เรียกว่าแคนนาบิไดออนหรือ CBD กับเตตาไฮโดรแคนนาบินอลหรือ THC ก็ดูว่าไอ้2ตัวเนี่ย ปริมาณเป็นอย่างไร กลุ่มที่ 1 ก็มีปริมาณ THC สูง กลุ่มที่ 2 ก็มีปริมาณ CBD สูง และกลุ่มที่ 3 ก็จะมีสัดส่วนของ THC กับ CBD มีสัดส่วนใกล้เคียงกัน ก็ง่ายๆนะครับ กลุ่มที่ 1 THC สูง กลุ่มที่ 2 CBD สูง กลุ่มที่ 3 THC กับ CBD มีสัดส่วนใกล้เคียงกัน อันนี้ก็จะเป็นหลักง่ายๆในการที่ผู้ปลูก และผู้ใช้ประโยชน์ก็จะสามารถเลือกสายพันธุ์กัญชา เพื่อจะเอาสารแคนนาบินอยด์ชนิดใด มาใช้ประโยชน์และใช้ประโยชน์มาก ใช้มากหรือใช้น้อย ก็จะสามารถใช้หลักการของการจำแนก สายพันธุ์กัญชาตามที่กลุ่มใหญ่ๆ 3 กลุ่มที่ผมได้เล่าให้ฟัง เท่าที่ผมศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ พืชกัญชากัญชงมาเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นพืชที่มีความมหัศจรรย์อย่างที่บอกแล้วก็เป็นพืชที่สามารถปรับตัวเข้ากับภูมิประเทศภูมิอากาศสภาพต่างๆได้ดีแล้วก็เป็นพืชที่กินจุนะกินง่ายกินจุก็คือมีสารอาหารมีธาตุมีอะไรต่างๆในดินนะฮะมันก็สามารถที่จะดูดเอาเข้าไปใช้ในตัวมันได้หมดเราเก็บไป ใช้ได้หมดแต่นี้การที่มันมีการกินง่ายนะ สามารถกินง่ายกินจุกินอาหารจาก สภาพแวดล้อมได้ดีเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อด้อยของมัน ข้อด้อยของมันอันหนึ่งก็คือมันอาจจะดูดซึมเอาสารพิษพวกโลหะหนักพวกสารกำจัดศัตรูพืชอะไรเข้าไปเก็บไว้ในตัวมันได้ง่ายแต่อันที่สองซึ่งเป็นคุณประโยชน์ที่สำคัญ แล้วก็เราอาจจะ ค่อยๆค้นพบความมีคุณค่าของสารสำคัญเหล่านี้ขึ้นมาเราก็พบว่า สารสำคัญต่างๆในกัญชาเนี่ยมีอยู่ในส่วนของกัญชาแตกต่างกันไป ถ้าในใบเนี่ย เราก็จะพบว่าสารที่โดดเด่นก็จะเป็นพวกแคนนาบินอยด์ เช่น THC หรือ CBD แล้วก็อาจจะมีสารที่ให้กลิ่นหรือสารพวกเรซินสารพวกที่เป็นคุณค่าทางโภชนาการพวก phytonutrients ในขณะที่ใบอ่อนหรือใบที่เรียกว่า sugar leaf เนี่ยใบที่ติดกับช่อเนี่ย ก็จะให้สารแคนนาบินอยด์สูงกว่าใบที่ติดกับกิ่งก้าน ที่เรียกว่า fan leaf การใช้ใบก็ยังได้สารสำคัญในกลุ่มของแคนนาบินอยด์ หรือ THC CBD อยู่ แต่อาจจะไม่มากเท่ากับส่วนที่เรียกว่า ช่อดอก คือที่ช่อดอกเนี่ยเราจะมีสารสำคัญที่อยู่ในช่อดอกกัญชาอยู่ 3 กลุ่มหลักๆด้วยกัน กลุ่มที่1ก็เป็นตัวที่บ่งชี้ความเป็นกัญชากัญชง ชื่อกัญชากัญชงก็ชื่อ cannabis นะตัวสารตัวนี้ก็เรียกว่าแคนนาบินอยด์ และเป็นแคนนาบินอยด์ที่สร้างโดยพืช เราก็เรียกว่าไฟโตแคนนาบินอยด์ ซึ่งไฟโตแคนนาบินอยด์เนี่ยพบแล้วไม่น้อยกว่า 120 ชนิด ไม่น้อยกว่านะครับ ซึ่งก็ถ้ามีการศึกษาไปเรื่อยๆ ก็น่าจะพบ มากขึ้นอีก เช่นพวก THC CBD CBG หรือ CBN กลุ่มที่ 2 เราเรียกว่า เทอร์ปีนอยด์ เทอร์ปีนอยด์หรือเทอร์ปีนเนี่ยเป็นสารที่ให้กลิ่น เป็นสารพวกน้ำมันหอมระเหยได้ ก็พบว่ามีประมาณถึง 200 ชนิด ซึ่งกลุ่มนี้ก็ เดิมก็ยังไม่ค่อยมีคนสนใจมากนะ เพราะว่ามันอาจจะมีสารหลายตัวที่พบในพืชชนิดอื่นได้ ไม่ได้พบเฉพาะในกัญชาอย่างเดียว แต่ว่าในพืชชนิดอื่นก็จะมีเด่นเป็นตัวนั้นตัวนี้ชนิดนั้นชนิดนี้ให้กลิ่นแบบนั้นแบบนี้ไป แล้วก็อาจจะ ไม่ได้มากชนิดเท่ากับเทอร์ปีนหรือเทอร์ปีนอยด์ในช่อดอกกัญชา และกลุ่มที่3เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของฟลาโวนอยด์และก็มีสารอื่นๆอยู่ด้วยนะครับ พวกฟลาโวนอยด์เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการ ศึกษาวิจัยที่จะนำมาใช้ประโยชน์กันมากนัก เพราะฉะนั้นกลุ่มที่ 1 ก็คือแคนนาบินอยด์จะใช้กันเยอะ THC CBD กลุ่มที่2เทอร์ปีนอยด์หรือเทอร์ปีนสารให้กลิ่นเนี่ยก็เริ่มมีการนำมาใช้กัน แล้วกลุ่มที่ 3 ก็เป็นพวกฟลาโวนอยด์หรือสารอื่นๆที่อยู่เช่นพวกเออราทินหรือพวกมาคามิเดส พวก กวิเนซีนหรือพวกพานาซินอลนะก็จะมีอยู่หลายตัวเช่นกัน เพราะฉะนั้นสารสำคัญหรือสารเคมีในกัญชานะในใบในช่อดอกก็จะมีค่อนข้างเยอะ ขณะเดียวกันครับในกิ่งก้านและลำต้นเนี่ยก็มีการศึกษาก็พบว่ากิ่งก้านลำต้นอาจจะมีสารตัวที่พูดมาเช่นไฟโตแคนนาบินอยด์เทอร์ปีนอยด์หรือฟลาโวนอยด์เนี่ยอาจจะไม่มากนัก โดยเฉพาะ THC หรือ CBD ซึ่งเป็นสารบ่งชี้ความเป็นกัญชาสำคัญเนี่ย ก็อาจจะต่ำนะครับ แต่ว่าจะมีความสำคัญในแง่ของไฟเบอร์หรือเส้นใยซึ่งต้องยอมรับว่ากิ่งก้านลำต้นของกัญชากัญชงจะเป็นไฟเบอร์ที่มีความแข็งแรงมาก ซึ่งสามารถนำประยุกต์ใช้เป็นเส้นใยในเรื่องของการทำกระดาษ การทำเชือกนะแล้วก็รวมไปถึงการทำ ผลิตภัณฑ์ที่ต้องการความเหนียวนะเช่นพวกเสื้อเกราะเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาใช้ทำได้ หรือถักสานเป็นภาชนะนะก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ ส่วนของเมล็ดเราก็จะเรียกว่า seed oil ซึ่งพวกนี้ก็จะมีโอเมก้า 6 โอเมก้า 3 ค่อนข้างสูง แล้วก็มีโปรตีน นะฮะอยู่ แล้วก็ยังมีไฟเบอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เริ่มมีคนสนใจว่าโปรตีนจากพืชหรือ plant based โปรตีนเนี่ยก็อาจจะสามารถใช้เมล็ดกัญชงหรือกัญชาเนี่ยเข้าไปผลิตได้ อีกส่วนหนึ่งซึ่ง อาจจะยังไม่ค่อยมีคนสนใจมากนัก แต่ก็ทาง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เราก็มีการมานำศึกษาวิจัยแล้ว ก็พบว่ามีสารสำคัญที่มีประโยชน์ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในสรรพคุณทางยา หรือทางอาหาร หรือทางผลิตภัณฑ์สุขภาพได้ ส่วนนั้นก็คือรากของกัญชา รากของกัญชาเนี่ยก็จะมีสารสำคัญสำคัญเป็นกลุ่มย่อยๆนะอยู่ประมาณ 5 กลุ่มนะกลุ่มที่ 1 ก็คือพวกไตรเทอร์ปีนอยด์นะเช่นพวกเฟเดริน พวกอีพิเฟเดรานอลนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็เป็นพวกอัลคาลอยด์พวกแคนนาบิดาทีวีนนะครับ กลุ่มที่3เนี่ยจะเป็นพวกคาโวน แล้วก็ไดไฮโดรคาโวน กลุ่มที่ 4 ก็จะเป็นพวกสเตอรอลที่มีความหลากหลายนะครับ เป็น various sterol แล้วอาจจะมีกลุ่มอื่นๆปนมาอีกด้วย เช่นพวกโคริน เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์จากการใช้กัญชาก็จะมีได้ทั้งจากช่อดอก ใบลำต้น ราก แล้วก็เมล็ด ถ้าพูดถึงในเชิงการแพทย์แผนไทยก็บอกว่าสามารถใช้ทั้ง 5 มาเป็นประโยชน์ได้ คำว่าทั้ง 5 ก็คือ รากต้นใบ ดอก ผลหรือเมล็ดเอามาใช้อันนี้ก็เป็นเรื่องของการแบ่งกลุ่มกัญชาแล้วก็สารสำคัญในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าเราพบเบื้องต้นอะไรบ้างเพื่อให้พวกเราเห็นภาพกันว่าเขาจะจำแนกออกมาอย่างไร คลิปนี้จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ